ผลงานเพิ่นปลูกเอง
ปีครึ่งเนาะปลูกเอง
ต้นยางเพิ่นปลูกเองเนาะพี่สันพี่สุทัศน์ปลูกเอง
เฮ็ดเองปลูกเอง แม่นปลูกเอง
อ่าเพาะเองปลูกเองนะนะครับ
เพาะเองปลูกเอง
อันนี้ก็ใส่โสมแดงพร้อมมาเนี่ย
แม่น
มาเบิ่งผลงานอันอันนี้ดินดินทรายเนาะ
แม่น
ปลูกปลูกดินทราย
ดินทรายปลูกแค่ดินทราย
ปลูกใส่ดินทรายนี่ยังโอ้ต้นใหญ่เนาะอันนี้อันนี้ได้จักเดือนก่อน
ปีหนึ่งกับหกเดือน
ปีหนึ่งกับหกเดือนเนาะ
แม่นเพราะว่าปลูกเดือนเมษาก่อนนั่น
ปลูกปลูกเดือนเมษาก่อน อืม
แล้วก็เดือนเมษาแล้วก็เดือนเมษาแล้วก็ฮอดนี่
อันนี้อันนี้พันหยังนี่พันหยัง
อาร์ อาร์ เอ็ม หกร้อยอันนี้พันหกร้อยธรรมดาเอื้อนมาธรรมดาพันหกร้อย
พันหกร้อยเด้อพันหกร้อยที่เพิ่นเพาะวังหันล่ะครับ
เพราะเมื่อกี้นี่ละตัวนี้พันหกร้อย
อืมเพาะมัน เออเนี่ยอันนี้ละพันหกร้อยอ่ะปลูกปลูกปลูกได้ปีหกเดือน
ปีหกเดือน
โอ้ได้ซ้ำนี่นะต้นงาม
ปีกายเนี่ยเดือนเมษาก็มาอยู่
อืมอืม
แต่ปีกายนี่เดือนเดือนเมษามันสินี่ละแผ่นกล้องบ่เห็นต้นนั้นเนาะ
อืมงามเนาะ
ตอนเดือนเมษามันสิซ้ำต้นนั่นน่ะนะต้นนั้น
อืมอืม
เห็นบ่อาจารย์
อืม
นั่นน่ะต้นน้อยๆนั่นล่ะ
อืม
สองสามทัดนะปีกายนี่มันซ้ำนั่น
อ
เดือนเมษานะ
ืม
แต่ปีนี้มันไง
บ้านนี้เออ
อาชีสมแดงได้จะ
ตัวนี้สีส้มแดงเดือนละเทือตัวเนี้ย
จะ เดือนละเทื่อ
ฉีดฉีดตั้งเทิงฮอดใบพุ่นละฮอดเงา
อืม
อ๋อ
โค่นก็ฉีดอ้อมไปพร้อม
ฉีดใส่ต้น โอ
อื้
แมน
ม
มันยังไงไว้เนาะ
ตัวนี้สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร เพราะว่าบำรุงต้น
อืม
ยามยามนี้มันจะเป็นยามร้อน
อืม
เฮาใส่น้ำยานี่ คุ้มไว้นี่บ่ให้มันแตกบ่ให้ต้นมันแตกเพราะว่าต้นมันสิร้อนยามเนี่ยเดือนหน้าแฮ่งร้อนกว่านี้
อืม อืม อืมโอเค
เฮาก็เลยใส่ใส่ใส่เพิ่นนี่ฉีดนี่
อ่า
มันสิเลี้ยงเลี้ยงลำต้นอยู่นี่เลี้ยงเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังนี่
เปลือกบ่
ภาษาไทยเอิ้นว่าเปลือกมัน
อืม
เปลือกบำรุงเปลือก
เออภาษาลาวเอิ้นว่าเปลือกภาษาไทยแต่ก็สิเอิ้นว่าหยังก็บ่ฮู้
อืมอืม
ก็เปลือก
แม่นมันสิเลี้ยงเปลือกตัวนี้ไว้
อืมอืม
ยามแดดแดดถึงมันสิบ่แตก
อืม
ถ้าบ่ฉีดเพิ่นนี่นี่มันสิลวก
อืม
มันสิลวกมันสิเป็นขาวๆ
มันถึกแดดแล้วมันสิลวก
แม่นมันสิเป็นขาวๆมันอยากใหม่นะ
มันก็หยุด มันบ่เติบโตมันบ่ล่ะ
มันมันบ่ใหญ่มันสิบ่ใหญ่เลยบัดนี้มันสิบ่ใหญ่
มันบ่ใหญ่ เออ ภาษาไทยว่ามันจะไม่เติบโตมันว่า
อืม
มันบ่ใหญ่
มันจะไม่โตมันบ่ใหญ่ภาษาลาว
มันจะรัดแล้ว
<laughs> อ้าว
เอิ้นว่ามัน
มันแห้งไง
โอเคเดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งเนาะ
ครับต้นมันแห้ง
ต้นมันแห้ง
บัดนี้ไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งปลูกมือเดียวกันคือกัน
ปลูกมือเดียวกัน
อืม
เออตัวนั้นแปดไร่ตัวนี้สี่ไร่
อืม
ตัวนี้สี่ไร่ตัวนั้นแปดไร่
อันนั้นของคนอื่นตัวนั้นน่ะของคนอื่น
ของผู้อื่นอายุเดียวกัน
อืม
อายุเดียวกันมือเดียวกัน
ปลูกมือเดียวกัน
แม่น
ไปเบิ่งว่ามันสิซ้ำกันบ่
นี่ประมาณกี่เมตรเนี่ย
อ้าว
ตัวนี้สี่เมตร
อืม
อันนี้
เกือบห้าเมตร
โอ้หาเม็ดได้แล้ว
แม่น
มันหาเม็ดได้ละโอเคโอเคไปเบิ่ง
ซ้ำนี่ล่ะต้นมัน
ไปเดี๋ยวตามไปดูสวนของคนอื่นนะครับ ไม่ได้ใช้โสมแดง
ไม่ได้ใช้โสมแดง
ขนาดเท่าไหร่ของสวนผู้อื่น
สวน
อืม
สวนผู้อื่นที่ว่าบ่ได้ใช้โสมแดงนะครับอันปลูกพร้อมกันมือเดียวกัน แล้วก็ปีหกเดือนคือกันนะครับบ่ได้ใส่โสมแดงบ่ได้ใส่หยังฉีดบ่ได้ใส่หยังฉีดเลยนะครับ
สวนลุงอันนี้สวนลุง
อ่ะของลุงของลุงเพิ่นนะครับ
ของคุณลุงเออของคุณลุงตัวนี้นะ
อันสังเกตเบิ่งได้ครับ อายุปีหกเดือนคือกันสูงเมตรกว่า
แม่น
ได้จักเมตรได้จักเมตรห้าสิบได้บ่เกินสองเมตรได้เนาะ
ต้นก็เกือบ บ่เกินสองเมตร
บ่เกินสองเมตรเด้อโอ้มันคือหกแท้เนาะ
อืม
อันอันอันนี้ เห็นบ่สังเกต
พันหกร้อยคือกันตัวนี้ก็
อันนี้อันนี้เด้อพี่น้องอ่าผู้ลางคนก็ว่าอันการใส่ฮอร์โมนเนี่ยฉีดมันสิเปลียง อันมันมันบ่แม่นเด้อครับเด้อคันใส่ฮอร์โมนเนี่ยฉีดบำรุงแล้วมันมันใหญ่ไวเฮาก็ได้เงินไวแม่นบ่ล่ะคันปล่อยตามสภาพจังซี่
แม่น
จักปีสิกรีดได้บ่บ่เจ็ดปีจักว่ากรีดได้บ่ได้นะครับพี่น้อง
เจ็ดแปดปีก็กรีดบ่ได้คำซ้ำนี้
ลางเทื่อแปดปีเด้อ
เสียเวลาเยอะ
อาจจะมันเสียเวลานะมันเสียเวลาเสียเวลากรีดนะครับ
แม่น
แทนที่จะได้เงินไวเด้อครับเด้อพี่น้องตั้งแต่ฮอร์โมนเนี่ยมันถึกๆนั่งดอกใส่โลดใส่โลดเนี่ยเห็นบ่แตกต่างกันเห็นบ่
ถ้าฉีดฮอร์โมนมันสิเกิดยอดขึ้นทันทีแล้วก็ยาม ว่าฝนตกใส่แล้ว อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นว่าโอ้คือเก่านั่นล่ะจั่งใดก็ได้เพิ่นว่า
อืม
ถ้าบ่เชื่อก็อย่าก็ลองเบิ่งครับเดี๋ยวนี้เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นโอ้เพิ่นว่าแม่นแล้วของโตนี่เนาะว่า
ก็โอ อืมอืม
แม่นเฮาเชื่อโตที่แรกน่ะห้วย
อืม
สูงส่ำกันแล้วเพิ่นว่า
อืมสิได้เงินไวเลยว่าติ
อืมสิได้เงินมาแล้วซั่น
ก็โอเคแล้วครับเนาะสรุปมื้อนี้ก็
น่าสรุป
เทิงอันสาธิตการอัน
การติดตา
เฮ็ดติดตาเฮ็ดกล้าเด้อครับเด้อ
การติดต้นกล้า
ฮอดปลูกเอง
มาปลูกเอง
ออกมาเบิ่งสวน
ออกมาเบิ่งสวนพร้อม
สวนยางเพิ่นแล้วก็สวนผู้อื่นเด้อเปรียบเทียบเด้อให้พี่น้องเห็นว่าโสมแดงเนี่ยประสิทธิภาพสุดยอดอีหลีนะครับ มั่นใจบ่เอาบอกให้บอกให้พี่น้องกูสิ
มันมันใจร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่โสมแดงเลย
อืม ให้ใส่โลดเนาะ
เออให้ใส่โลดพอได้อยากใส่ก็ลองเบิ่งเออก็บ่เชื่อก็ลองเบิ่งจักเล็กจักน้อย
อืม อืม
ผู้ละขวดสองขวดไปก่อนถ้าบ่เชื่อก็
อืม
เอาไปใส่เบิ่ง มันสิรู้จักเอง